ข้างในอ่าเห็นไหมมีหน่อแล้วรากอย่างนี้แล้วเห็นไหม ก็โอเคนะนี่เห็นไหมครับนี่ขดอยู่นี่ โอ้ อ่ะอีกทีหนึ่งสี่เดือนเป็นอย่างน้อยแล้วเราก็มีการบำรุงปุ๋ยด้วยนะใช้สูตรอะไร ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่ซางหม่นถุงใหญ่นะอันนี้เป็นซางหม่นซึ่งสวนเราคิดขึ้นมาว่ามันมีประเด็นคือสมัยเมื่อตอนช่วงหน้าฝนเนี่ยไอ้ถุงน้อยๆเนี่ยคนชอบบ่นแม้แต่ของผมเองแล้วผมก็อ่านของคนอื่นด้วยนะเขาบ่นว่าไม่ค่อยดีรากไม่แน่นมันไปตายมั่งของผมก็เจอนะอย่าจะว่าคนอื่นเขาตัวผมนี่แหละเจอก็คือเราทำแล้วมันยังไม่สวยอ่ะ ก็เลยมามาแก้ปัญหาให้มันสวยก็คือต้องใช้เวลานานๆอ้าวมาดูครับนี่ไอ้อย่างนี้สวยสวยคือยังไงต้องมีหน่อแล้วนี่หน่อหลายๆหน่อแล้วก็เลี้ยงจนสวยเลย นี่มาดูอ้าวมาดูเลยครับนี่นี่คัดแล้วเดี๋ยววันนี้พอดี จะมีท่านหนึ่งที่เป็นผู้มีอุปการะคุณอันนี้ไม่เอามั้งนี่นี่อะไรรู้ไหม อ่าอันนี้ให้ความรู้เพิ่มมันอยู่ในถุงให้ความรู้เพิ่มบางคนไม่รู้จักอันเนี้ยตำเยอันนี้โคตรของความคันเลยเนี่ยตำเยนะเนี่ยใครใครจะเอาไปเล่นไม่ได้นะมันคันอ่ะนี่ครับ อันนี้นะที่เราทำแล้วนะนี่เลี้ยงไว้ประมาณน่าจะสี่เดือนนะมันไม่เป๊ะหรอกครับเพราะมันทำอยู่เรื่อยทำตลอดเลยครับตอนนี้นี่นี่ นี่นี่หน่อดูดิ หน่อใหม่ๆเอามาดูใกล้ๆหน่อย โคดอัพมาดูใกล้ๆหน่อยเห็นไหมครับนี่หน่ออย่างนี้แล้วเป้งแล้วครับ แล้วไม่ใช่ทำไว้น้อยๆนะผมทำไว้เยอะเลยเพราะว่าต่อไปเราจะเรามาลุยไซส์อย่างนี้มากขึ้นเพราะว่าไอ้ไซส์น้อยๆบางทีก็ยังว่ามันก็เหมือนเหมือนกันเนาะแต่อันนี้มันไม่ค่อยมีคนทำนะนี่ครับเป็นตัวอย่างนะครับเราเอามาแยกให้เห็นเลยทีนี้ ทีนี้พอแยกให้เห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับจะพิสูจน์ต่ออีก มันไม่เป็นไรมันไม่เสียหายหรอกคือไม่ไม่เสียหายสำหรับคนที่จะเอาไปนะเดี๋ยวเราใส่ถุงให้ นะทำยังไงรู้ไหมอ้าวมาพิสูจน์ต่อว่ารากมันเป็นยังไง นะ รากมันออกมาข้างนอกถุงแล้วนะครับนี่นี่จะให้ดูอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปนี่โอ้โหจะเห็นอย่างนี้เลย นี่ดูดิ อย่างเงี้ยมันจะตายก็ ก็คือง่ายว่าไม่มันไม่น่าเลยนะถ้ามันจะตายนะ นี่อย่างนี้ครับนี่ อ่าอ่ามาดูครับดูนี่ โอ้รากอย่างนี้แล้วนี่หน่อคือเราจะคัดที่มีหน่อมีต้นใหม่ให้แล้วทั้งนั้นครับ นะอ่านี่อันนี้ยังไม่มีเยอะข้างในอ่าเห็นไหมมีหน่อแล้วรากอย่างนี้แล้วเห็นไหม ก็โอเคนะนี่เห็นไหมครับนี่ขดอยู่นี่ โอ้ อ่ะอีกทีหนึ่งสี่เดือนเป็นอย่างน้อยแล้วเราก็มีการบำรุงปุ๋ยด้วยนะใช้สูตรอะไรเราใส่สามสิบเอ็ดแปดแปด นะครับ ใส่สามสิบเอ็ดแปดแปดเลี้ยงในถุงเนี่ย ดู <laughs> หลุดลงมาเลยเออแล้วถุงเราใช้หกคูณสิบสองนะ เผื่อท่านใดอยากจะรู้เนาะเราใช้ไซส์หกคูณสิบสองน้ำหนักต่อถุงเนี่ยสี่โล นะครับถ้าเกิดแฉะๆนะลดน้ำแล้วห้าโล นะครับนี่แต่เวลาเราสมมติว่าเราจะส่งไปรษณีย์อะไรเราก็เคาะออกเหมือนกันเคาะออกเกลี้ยงเลยก็เหลือประมาณแค่ไม่เกินครึ่งโลเหลือแต่ลากๆไปอ่านี่นะครับนี่ให้เห็นของเลย เนี่ยถุงมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยดูหน่อดีเนี่ย นะ อันนี้จริงๆอ่ะเราเลี้ยงไว้อยู่เรื่อยเอามาดูสภาพเลี้ยงครับนี่ เห็นอย่างเงี้ยยังใหม่ๆอยู่แต่นี้เราก็อ่าเอาของมานี่เดี๋ยวเรามันต้องเลี้ยงก่อนสี่ห้าเดือนนะนี่สภาพใหม่นะไม่สวยเลยเห็นไหมใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลี้ยงไปเรื่อยสี่เดือนห้าเดือนมันก็จะสวยไปเรื่อยไอ้ไหนไม่ดีมันก็ตายไป ไอ้ไหนดีเราก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆครับ บำรุงไปก่อนอย่างนี้แหละครับ นะแล้วมันก็จะโตสวยงามนี่พร้อมนะครับนี่ เป็นไซส์ที่เราทำตั้งใจเลยครับนี่ ยาวสูงอย่างนี้เลย นะมันประหยัดเวลานะครับท่านใดเอาไปเท่ากับว่าเหมือนคุณเอาไปปลูกแล้วสี่เดือนน่ะ เหมือนว่านะแต่จริงๆเอาตรงๆเลยนะปลูกลงดินมาเร็วกว่านี้หน่อยนึง แต่มันยังน้อยเราก็ยังประหยัดเวลาไปได้สี่เดือนนะ นี่ครับสภาพที่เราเลี้ยงไว้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวก็ออกแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็ออกไปแล้ววันนี้ อ่าโอเค ครับนี่คือไผ่ซางหม่นถุงใหญ่สวนไผ่ Nanaaphan ครับลุงกลมฝากให้รู้จักครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามครับขอบพระคุณครับ